อันนี้จะเป็น art toy ที่น้องฟิลไปซื้อมาสุ่มเองที่มินิโซมีสามตัว
ตรงนี้คือเอาไว้นั่งทำการบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็จะมีเป็นหนังสือเรียนนี่ประมาณนี้แต่คือส่วนใหญ่น้องฟิลก็ไม่ค่อยใช้หนังสือจะใช้โทรศัพท์มากกว่า
เออพ่อไม่เข้าใจอ่ะทำไมวัยรุ่นเขาชอบแขวนกระเป๋าไว้ตรงประตู
ก็ออกไปหยิบเลย
เออไม่รู้
สวัสดีครั
สวัสดีค่
สวัสดีค่
บ ครับ
ะ
ะ
ผมวันนี้นะเราก็มาอยู่ในห้องใหม่ของน้องฟิวนะครับ
เย
ใช่
อันนี้เป็นห้องนอนใหม่ของฟิวนะครับ
้ ใช่แต่เป็นห้องนอนเก่าของพี่ฟิล์ม
ก็คือตอนนี้พี่ฟิล์มอ่ะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่
ค่ะ
แล้วก็ห้องนี้ก็เลยว่าง
ใช่
จริงๆน้องฟิวนอนอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วเสร็จตอนหลังกลัวผี
ห้องโน้นน่ะมันเล็กกว่าห้องนี้พ่อ
ใช
อ่า
อ่า
่
แล้วก็ย้ายไปอยู่กับเราประมาณครึ่งปีนอนด้วยกันสามคนนะครับ
<laughs>
แล้วเนี่ยคิดอะไรอยู่ไม่รู้อยู่ๆบอกเอออยากแยกห้องมาอยู่ห้องพี่ฟิล์ม
แม่ก็เลยจัดให้
ครับจะบอกว่าห้องเนี้ยมันกว้างกว่าห้องเก่าน้องฟิว
ใช่
ห้องเก่าน้องฟิวเนี่ยคือเล็กกว่านี้หน่อยนึง
ใช่
คือวางวางโต๊ะนี้ไม่ได้วางเก้าอี้นี้ไม่ได้
ก็คือเต็มเลย
แล้วก็วางไอ้ตัวเนี้ยคืออยู่ปลายเท้าแค่นั้นเองแล้วก็เดินอยู่นิดเดียว
อ่า อ่ามันก็จะแน่นใช่ไหม
ต้อง
อือหือ
แต่ก็วันนี้ก็ย้ายมาอยู่นี่ก็คือห้องเก่าพี่ฟิล์มนั่นแหละก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ
ใช่
ในระดับนึงแหละแม่ไม่ได้กว้างมากหรอกนะแต่ถือว่าก็เป็นห้องที่น่าอยู่นะครับ
อ่า ก็กว้างกว่าห้องนู้นเออ
อ่ะโอเคได้งั้นเดี๋ยวมาดูเลยดีกว่ามีอะไรบ้างสำหรับห้องนอนของน้องฟิวนะครับ
ลกมาก
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยบำรุง
ใช่ คือเอ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว คือ คือเขาเรียกว่ายังไม่ได้เก็บ ก็คือใช่ไหมตรงเนี้ยจะเป็นพวกแบบว่าครีมกันแดด พวกแบบครีมนู่นนี่นั่นก็คือไม่ค่อยได้ใช้ ก็ใช้แค่กันแดดอันเนี้ยทุกคน นั่นแหละ ก็ยังอยู่ในนี้ แล้วก็มีบงมีโบนู่นนี่นั่น คือตรงเนี้ยมันจะลงนิดนึงเพราะน้องฟิวอะยังไม่ได้เก็บ ใช่ ก็ตรงนี้จะเป็นพวกแบบ skin คง skincare อะไรอย่างงี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกิฟต์ นี่ คือบอกเลยว่าขออวดหน่อย มันคือกิฟต์ซาริโอทุกคนที่ทุกคนตามหา ซึ่งน้องฟิวมีเยอะมาก อันนี้เป็นชั้นใส่กิฟต์โดยเฉพาะนะคะทุกคน นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ คือโซนตรงนี้จะเป็นโซนแต่งหน้า ก็คือจะมีกระจก บานหนึ่ง ก็คือบานหนึ่งนี้ก็คือใช้แค่นี้พอก็คือหน้าเต็มกระจกพอดี นั่นแหละ แล้วก็มีพวกแปรงนะคะ นี่แปรงนี้ แปรงแต่งหน้านะคะ มีแบบหัวใหญ่กับหัวเล็กนะ
ค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นแบบลิปสติกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดินสอเขียนคิ้วอายไลเนอร์นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็พวกพับนิดหน่อย ฝั่งนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร งานผิวพวกแบบ cushion พวกแป้งฝุ่น แป้งแบบแป้งแข็งอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็ข้างล่างนะคะ ก็เป็นพวก blush on กับ palette น้องฟิวก็เอาชั้นใส่หนังสือมาใส่เครื่องสำอางแทน นั่นเลย แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกแบบว่าของที่ยังไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย ก็เก็บไว้ข้างล่าง อืม
ตุนไว้
ถูกต้องตุนไว้จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆก็วางไว้ชั้นล่างเลยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรกนิดนึง ขอแบบเปิดแค่นี้พอ คืออืมประมาณนี้แหละ <laughs> ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นของพี่ฟิล์มแล้วก็มีกระเป๋าน้องฟิวนิดหน่อย กระเป๋าใส่เครื่องสำอางอันนี้คืออันที่พี่ฟิล์มไม่ได้เอาไปก็อยู่ในนี้คือน้องฟิวก็ไม่ค่อยได้แบบได้เปิดใช้นะเกเนี้ยก็แค่ใส่กระเป๋าเวลาจะออกไปข้างนอกก็หยิบมาแล้วก็ใส่เครื่องสำอางบนโต๊ะนั่นแหละ
ค่ะ
อืมแล้วก็ห้องนี้มีตู้เย็นด้วย คืออยากจะให้ดูว่าแม่ใส่อะไรไปในตู้เย็น คือแม่ใส่ ฮานามิ
มันจะได้กรอบๆ
เข้าตู้เย็นคืออันเนี้ยมันเป็นขนมที่แบบไม่ควรเอาไปแช่ตู้เย็นแต่แม่เอาไปแช่ตู้เย็นให้
ใช่
แล้วก็มีน้ำ
อันเนี้ยตู้เย็นเนี่ยเราซื้อให้พี่ฟิล์มเมื่อก่อนแต่พี่ฟิล์มไม่เอาไปบ้านใหม่เพราะบ้านใหม่มันมีตู้เย็นอยู่แล้วหลังบ้านใช่
ใช่
ใช
ไหมจะไม่ต้องกลัว่เขา
อืม
อ่ะแล้วก็ด้านล่างฝั่งนี้มีอะไรมั่ง
มีถังขยะ มีรองเท้า แล้วก็มีกระเป๋าเผื่อออกไปข้างนอก แล้วก็มีกระเป๋านักเรียน แล้วก็มีน้ำที่ตุนไว้เผื่อแบบน้ำในตู้เย็นหมด
อ่ะโอเคแล้วด้านบนล่ะ
ด้านบน อ่ะ อันนี้คือชั้น
เฮ้ยลืมนี้ไปได้ไงเนี่ย
ลาบูบู
กับเป็ด
ใช่ คือข้างบนก็มีเผื่อแบบเปลี่ยนพวงกุญแจ
โอ
อัน้นี้จะเป็น art toy ที่น้องฟิลไปซื้อมาสุ่มเองที่มินิโซ มีสามตัว แล้วก็มีอันนี้ของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำไม่ได้ ก็มีหนึ่งตัว แล้วก็มีอันนี้ เทพชินจัง แล้วก็มีพวกฟันอันนี้ที่น้องฟิลไปทำมาที่ค่ายนะคะทุกคน แล้วก็มีฟันอันนี้ นี่
ฟันปลอม
ใช่ก็ไว้ข้างบน แล้วก็มีพวกกำไลมูที่เขาส่งมาให้อะไรเงี้ยก็วางไว้บนบน แล้วก็อันนี้จะเป็น art toy นะคะ พวกพวงกุญแจจะมีเป็น Powerpuff Girl แล้วก็อันนี้อะไรนะ Bunny Funny อะไรสักอย่างนะคะ แล้วก็มีเป็นนี่ โมโกโกะเป็นกิฟต์นะคะทุกคนที่ไปซื้อมาที่คลองถม แล้วก็มี Crybaby อันนี้นะคะทุกคนที่เพิ่งแกะไป แล้วก็มีลาบูบู อีกสองตัวนะคะ สีฟ้ากับสีชมพู
โห เยอะอะ
แล้วก็มีอันนี้ที่แกะไปนะคะทุกคนที่เป็นน้องคล้ายๆนกฮูกอันนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นเคสโทรศัพท์ อืม นั่นแหละ แล้วก็ข้างบน ข้างบนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะน้องฟิวจำไม่ได้ Jellycat แล้วก็อันนี้จะเป็น Baby Three นะคะทุกคนมีทั้งหมดห้าตัวเรียงสีกัน แล้วก็อันนี้เป็นซูสคู่ที่แกะได้ แล้วก็โมเดลพี่ฟิล์มที่พี่ฟิล์มไม่ได้เอาไป
อือฮึ
ใช่ในส่วนของตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นพวงกุญแจที่ตุนไว้ ปึ้ง อันนี้เป็น art toy นะคะทุกคนน้องเป็นคิมมอนเวอร์ผลไม้ แล้วก็มี Care Bear มีเป็นมิกกี้นะคะหนึ่งร้อยปี แล้วก็เนี่ยน้องชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ที่เขาฮิตๆใน TikTok อะทุกคนมีอันนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีสเตลล่านะคะทุกคนงานดิสนีย์หนึ่งตัว แล้วก็มีเป็นตัวเนี้ยที่เขาคู่กับดัฟฟี่อะทุกคนจำชื่อไม่ได้แต่เป็นผู้หญิง นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็มีเต่าอันนี้ แล้วก็มีมินนี่นะคะทุกคนที่ห้อยกับตัวใบ cover แล้วก็ตัว F ชื่อน้องฟิวก็คือแบบว่าเวลาไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเผื่อแบบไม่อยากห้อยพวงกุญแจนี้แล้วก็เปลี่ยนแล้วมาเปลี่ยนในถุง แล้วก็มีน้องสตาร์อันนี้ที่เขาฮิตๆกันเหมือนกัน แต่น้องฟิวไม่ค่อยได้ใช้เพราะกลัวดำ แล้วก็มีตัวนี้อีกแล้วคือพวงกุญแจเยอะมากทุกคนคือไปแต่ละวันคือพวงกุญแจไม่ค่อยซ้ำใช่
อันนี้ไม่เปลี่ยน
แล้วก็อันนี้ Crybaby ดอกไม้ตั้งแต่แกะตั้งแต่รอบนู้นน้องฟิวก็ยังไม่ได้เอาออกมาเลย ก็คือเก็บไว้ในถุงเพราะไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนดี แล้วก็มีอันนี้ ยาดมหงไทย handmade ก็ยังไม่ได้ทำ ก็เก็บไว้ในนี้ คือ
อันนี้ซื้อมาตั้งนานแล้วนะ
ซื้อมานานมากตั้งแต่งานวัดอะไร
ใช่ ตั้งแต่งานวัด
อืม
โกกะโคกขามอะไรสักอย่าง นานมากก็คือยังไม่ได้ทำ อันนี้คือจะเป็น feel แบบว่าถุงแบบพวงกุญแจอะไรอย่างนี้ ฟึบฟึบฟึบเผื่อแบบไปโรงเรียนอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยหยิบตรงนี้แล้วก็เปลี่ยน
อ่ะแล้วไหนโต๊ะเครื่องเขียน
นี่โต๊ะเครื่องเขียนอยู่นี่
เครื่องเขียนจริงนะ
จริง
ตรงนี้คือเอาไว้นั่งทำการบ้านอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ก็นั่งทำใช่ไหม
ไฟเปิดได้ไหม
ไฟ
ไม่ได้เสียบเพราะ
ไม่ได้เสียบค่ะ
อ๋อยังไม่ได้เสียบใช่ไหม
ก็คือน้องฟิวจะหันไฟเนี่ยมาไว้ฝั่งนี้
โอเค
ใช่ก็จะมีเป็นหนังสือเรียนนี่ประมาณนี้แต่คือส่วนใหญ่น้องฟิวก็ไม่ค่อยใช้หนังสือจะใช้โทรศัพท์มากกว่า เนี่ย หนังสือนะคะ มีชีสแล้วก็มีสกุชชี่เพื่อแบบ ไม่รู้จะทำอะไรก็บีบบีบบีบอะไรอย่างนี้อ่า
แกเมื่อย
ใช่แล้วก็มีกระเป๋าดินสอนะคะทุกคน ดินสอปากกาอะไรประมาณนี้อืม แล้วก็มีทิชชู่คือจริงๆอะทิชชู่จะอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งแต่ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็ไว้นี่นะคะทุกคนแล้วก็ตุ๊กตานู่นนี่นั่นวางไว้แล้วก็มีเข็มขัดเวลาใส่ชุดนักเรียนก็หยิบแล้วก็ใส่ไปเลย นั่นแหละแล้วก็มีที่วางโทรศัพท์เผื่อทำงานก็วางไว้แล้วก็มีไฟ นี่ ประมาณนี้อืมส่วนข้างล่างคืออะไรอ่ะ
อันนี้ของที่เขาส่งมาให้รีวิว
ใช่ก็มีของที่ให้รีวิวแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกอะไรนะเป็นหนังสือปลาหมึกที่แบบว่าคนที่เขาแบบอยากเป็นหมออะไรเงี้ยเขาแบบอ่านๆกันดูดูดูเขียนด้วยดู สักครั้งเราเคยขยันอ่านนะคะทุกคนดูโอ้โห นี่ บอกเลยว่า อ่านได้แค่นี้แหละที่เหลือไม่อ่านแล้วก็เลยเก็บไว้ดีๆคือรู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วมันไม่เข้าสมองส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถุงแบบว่าถุงใส่ของถุงเปลี่ยนขยะอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนข้างล่างเก๊อันนี้นะคะก็เป็นของที่เขาให้มารีวิวแล้วก็ของที่แบบว่าแบบยังไม่ได้ใช้ เนี่ยก็พวกอันเนี้ยทุกคนเป็นคอลลาเจน น้องฉัดอันนี้ที่ได้รีวิว แล้วก็แบบพวก คุชชง cushion อะไรประมาณนี้อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ในนี้ส่วนฝั่งนี้เป็นที่นอน คือน้องฟิวเคยชอบ Care Bear ช่วงหนึ่งแล้วแบบว่ามันเยอะมากแล้วดูทั้งหมดที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือก็ยังเยอะเหมือนกันดูมีหลายตัวมากก็คือทั้งที่นอนอ่ะเกือบจะเป็น Care Bear ทั้งหมดเลยจริงๆยกเว้นผ้าปูกับผ้าห่มก็จะเป็นยี่สิบตัวเยอะมาก
จริงๆถ้าเอาตู้โชว์ของห้องโน้นเอาไว้ห้องนี้ก็สวยอยู่นะพอว่านะแม่นะ
ใช่ก็วางไว้ข้างคงข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง วางตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
พอไหม
พอแค่ขยับนี่เข้าไปข้างในหน่อยหนึ่ง
อ่าได้
อ่าแล้วก็ตู้โชว์มาไว้อย่างเงี้ยแต่มันจะเข้าห้องลำบากเลยแม่
<laughs> ใช่ก็ไว้นั่นกันดีกว่า
มันมันจะแคบไปนอกจากไว้ตรงนี้มีปลั๊กไฟอยู่ตรงโน้นได้
อ่าตรงเนี้ยได้
อ่าตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยตรงข้างหลังแม่จะเป็น
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านะครับ
ตู้เก่าของพี่ฟิล์ม
อ่าฮะจริงๆน้องฟิวมีตู้อยู่ห้องโน้นตู้ใหญ่มากเลย
อ่าแล้วเข้ามาก็คือ
ใช่
ห้องมันเล็กลง
มันต้องประกอบใหม่ก็เลย
โอ้โหอย่ายกเข้ามาเลยแม่มันใหญ่มาก
เปลี่ยนใช่
เอาอันนี้แหละดีแล้ว
เลยลำบาก
อืมแค่นี้อ่ะ
เอออันนี้ก็คือตู้ที่พี่ฟิล์มซื้อไว้แล้วก็ไว้ที่นี่นะครับไว้เดี๋ยวว่างๆพาไปรีวิวบ้านพี่ฟิล์ม
ใช่ อ่ะฮะ
เออหลังโน้นที่เขาอยู่นะครับ
คือที่พี่ฟิล์มย้ายไปคือห้องที่ฟิล์มอยู่อ่ะตอนเนี้ยคือห้องมันใหญ่สุด
จริงๆพอพ่อเข้าไปมันก็เล็กเหมือนเดิมแหละเขายัดของไปเต็มเลย
ใช่ของพี่ฟิล์มเยอะมาก
เออ
อืม
นี่ยังมีของที่พี่ฟิล์มไม่ได้เอาไปด้วยนะตรงเนี้ย
ไหนขอดูหน่อย
เออแม่ก็ไม่ได้ดูเลยนะว่ามีอะไร
ตาดา อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยเช่นอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบว่าให้ทำเหมือนแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะตรงที่จดหมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วสแตมป์อ่ะให้มันติดกันอันเนี้ยคือเมื่อก่อนอ่ะชอบเล่นมาก
อืมอืม
แล้วก็มีเคส iPad โอ้โห
อ่าไว้นั่นแหละลูก
ใช่แล้วก็มีพวกอะไรอะไรอ่ะ พวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีเกี่ยวกับอนิเมะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยบางอันก็ยังไม่ได้แกะทุกคนดู
อืม
เหมือนแบบเขาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้จนลืม
แม่ก็ไม่ไม่ได้มาลื้อนะ
ใช่แล้วมีแฟ้มด้วยมีฟงมีแฟ้มข้างหน้านะคะแล้วก็กล่องนู่นกล่องนี่แล้วก็สมุด สมุดอะไรอะไรสมุดบัญไม่ใช่สมุดบัญชีเป็นแบบว่า อันนี้สมุดของดาบพิฆาตอสูรดาบพิฆาตอสูรอันนี้ก็อาจจะแบบซื้อไว้เพราะมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พี่ฟิล์มเขาชอบซื้อ
แล้วอีกเกะนึงอ่ะ
เกตหนึ่ง
อันนี้ใส่ไว้เลยลูก
ดูก่อน อีกเกตหนึ่งก็ของน้องฟิวค่ะเข็มขัดเข็มขัดเยอะมากดู เต็มไปหมดแล้วก็มีของพี่ฟิล์มนิดหน่อยของน้องฟิวก็มีอันนี้ หมวกแล้วก็กระเป๋า
อุ้ยชอบหมีตัวนั้นน่ะ
มีลอสโซ่เหรอ
เออขอได้ปะ เพราะว่าน่ารักดีเป็นพวงกุญแจได้ไหมเอ้า
ไม่มี
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ผม
เหมือนมันดำมากเลยนะ
เออ <laughs> พี่ลิ
อุ้ยแต่ว่าอันเนี้ยที่เราไปฮ่องกงดิสนีย์แลนด์พี่ฟิล์มน่าจะไปซื้อมาหรือเปล่า นี่ด้วยนี่ด้วยตัวนี้ด้วยชึบชึบชึบใช่ไหมไม่แน่ใจว่าใช่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์หรือเปล่าทุกคน
ซื้อมานานมากแล้วนะ
ใช่นานมากแต่ก็คือยังอยู่เนี่ยของฮ่องกงนะคะทุกคนหมดนี่พี่ฟิล์มน่าจะซื้อจากฮ่องกง โอ้โห
พ่อแม่มีอะไรจะให้ดู
ให้ดูเลย
แม่ไปเอามาจากห้องโน้นแล้วก็น้องฟิวเขาจะนอนห้องนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อืม
เรามีของดี
พระเหรอ
นี่
ฮะ
อ๋อมีพระไว้
อยู่บนหัวนอนเลย
เตรียมไว้ให้น้องฟิวเรียบร้อย
อือฮึ
ฝั่งโน้นก็เก็บกระเป๋า
ถูกก็พวกกระเป๋าที่แบบว่าอุ้ยไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออพ่อไม่เข้าใจอ่ะทำไมวัยรุ่นเขาชอบแขวนกระเป๋าไว้ตรงประตู
เออไม่รู้
ก็ออกไปหยิบเลย
ใช่เหรอ
ออกไปหยิบแล้วไปเลย
ใช่เหรอ
ใช่จริงๆแล้วไม่มีที่เก็บ
เฮ้ยมีเงินด้วยนี่เฮ้ยเงินไม่มีมาขโมยห้องนี้ก็ได้นะ
อันนี้ใส่ไม่ได้
คือจริงๆอ่ะน้องฟิวอยากเอาออกมาแต่ไม่เอาเก็บไว้ก่อน
เออ เหรอ
ใช่คือนานแล้ว
อันนี้อะไรอะพวงกุญแจ
ใช่เป็น Cry Baby Powerpuff Girl
อ่าฮะ
อือ
แล้วนี่โรงเรียนอะไรบางประกอบ
อี พี English Program
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนน้องฟิวนะแม่นะที่ยึดมาจากของพี่ฟิล์มที่พี่ฟิล์มไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละนะครับห้องน้องฟิวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็เป็นห้องส่วนตัวนะครับแล้วก็อย่างเก้าอี้ตัวเนี้ยพี่ฟิล์มก็ทิ้งไว้ให้เป็นมรดก
อือหือ
มรดกตกทอด
ของฟิว ใช่ครับจริงๆห้องน้องฟิวอ่ะเพื่อนๆเคยดูแล้วแหละ ห้องเก่านะ ก็จะเล็กกว่านี้นิดนึง
ใช่
ก็จะมีที่นอนสามฟุต
อืม
เท่าอันนี้ปะ
เข้าอันนี้แหละพ่อ
ใช่ไหม
พอวางปุ๊บมันจะมีทางเดินแค่นิด
นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม
เดียว แม่ก็เลยเป็นเป็นห้องเก็บของ
จะแบบไม่ยืนได้ไม่หลายคน
อ๋อทำเป็นห้องเก็บของไป ตู้โชว์ไว้เดี๋ยวมาจัดให้ฟิลห้องนี้ดูว่ามันสามารถวางตรงไหนได้บ้าง
ได
ถ้าวางได้เดี๋ยวมาวางให้นะ
้
แล้วก็มารีวิวให้ดูว่าฟิลจะเอาโมเดลอาร์ทอยตัวไหนมาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตู้ไฟไงแม่
ใช่อยู่ข้างล่างคือ
ใช่
เออ
เยอะมากเต็มแล้วด้วยข้างล่างอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะ แล้วน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ แยกห้องนอนหรือยัง ถ้าแยกห้องนอนแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตห้องนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันนะครับ เป็นไงฟิลห้องนอนใหม่
ได้ครับ
ฟินมาก
<laughs> นอนไม่ตื่นเลยแม่
เขามีนาฬิกาปลุก
อ๋อมีแล้วด้วยโถ
แล้วมันจะปลุกใช่ไหม
ปลุก
โอเค
แต่หนูจะตื่นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ตื่นมาปิดแล้วก็นอนต่อ
โอเคได้นะครับ นี่ก็คือมาอัปเดตห้องนอนน้องฟิวนะครับสำหรับวันนี้นะ
ค่ะ
เราถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บาย
ย